อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ คนบ้านนอกหัวใจเกษตรนะครับ เดินทางมาชมสวน ภูพานเฮนะครับเด้อภูพานเฮนะครับเด้อ พ่อใหญ่หนวดหงอกกับพ่อค่อยเว้านะครับเด้อ กับมาเบิ่งกันว่าต้นเป็นต้นจังไหนนะครับเด้อนี่นะครับ เป็นคือต้นเปล่าต้นหยังนี่แหละครับนี่ภูพานเฮนะครับเด้อเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ ข้อมูลพ่อใหญ่หนวดก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ก็ให้โซเชียลไปดู ตามข้อมูลอื่นแล้วกัน แต่ว่าวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกมาชมสวนนะครับเพิ่งเจอครั้งแรกนะครับ ขออนุญาตเจ้าของสวนนะครับเด้อ ขออนุญาตถ่ายทำนะครับเด้อ นี่นะครับใบ ก็กินได้นะครับ ยอดก็กินได้นะครับเด้อ ลองกินบ้างครับพ่อ <laughs> เอาถ่ายไปเรื่อยๆครับ กินนอมันนะครับเด้อกินนอมัน ที่นี่นะครับ ที่นี่เป็นทำเกษตรแบบ ไร้สารพิษนะครับ ปลอดสารพิษนะครับ เป็นเกษตรธรรมชาตินะครับ ทำเกษตรแบบ ไม่ได้ทำเพื่อขายนะครับท่านผู้ชมครับทำเพื่อดูแล ครอบครัวเฉยๆนะครับ มาตามพ่อใหญ่หนวดงอกมาเลยนะครับ ที่นี่ก็มีมะเขือพวงนะครับ ภาษาลาวเขาเกินบักแข้งนะครับเด้อ เอ๊ะบ่ทราบว่า บักแข้งนี่ เอาไว้กินหรือว่าเอาไปต้มส่งเป็นชากันเลยนะครับเด้อเป็นชาเป็น สามารถ พอใหญ่หนวดกับฟังบ่คักสามารถลดไขมันในเลือดในหยังนี่แหละครับต้มส่งกินนะครับเด้ออันนี้ข้อมูลต้องไปหากับแพทย์แผนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดก็ชื่อคร่าวๆนะครับ แล้วข้างล่างก็มีชะอมนะครับชะอม นี่ครับ พอดีไทยชะอมกับพอดีเห็นเกือบดาวเทียมพ่อใหญ่หนวดใส่เกือบดาวเทียมนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดพอเป็นคนรวย กามี ชะอมภาษาลาวเอิ้นผักขานะครับเด้อ ก็กินยอดอ่อนครับ ผู้ใดสุขภาพฟันบ่ดีนะครับเด้อผู้ใดอยากมีกินปากแหน่จักหน่อยก็กินชะอมนะครับเด้อก็สิมีกินปากเพิ่มดีขึ้นกันครับ ต่อไปก็เป็น นาข้าวนะครับ นาข้าวนะครับ ก็เป็นนาข้าว ดำเอานะครับเด้อดำเอา ดำเอากะมองสูงแน่มองแน่เพราะเฮา ไม่ได้ทำเพื่อเป็นอุตสาหกรรมค้าขายนะครับทำ บริโภคเองภายในครอบครัวนะครับพ่อใหญ่หนวด ชื่นชมวิธีคิดเจ้าของบ้านนะครับ ก็เลยมาถ่ายทำนะครับว่าต้นภูพานเฮเป็นจังไดนะครับเด้อต่อไปนะครับสิเป็นจังได แล้วก็ซุ้มอาหารการกินก็อยู่นี่นะครับ เด้อก็มีผักขามีหยังนะครับ เด้อ สำหรับตอน พืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ ภูพานเฮนะครับ เด้อเพราะฉะนั้นวันออกเสียงยากนะครับ เด้อ ภูพานเฮนะครับ เด้อ เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมไป หาข้อมูลจาก ช่อง YouTube อื่นก็ได้นะครับ เนื่องจากพ่อใหญ่หนวดไม่ได้ทำการบ้านเลยมานะครับ ว่า ต้น ภูพานเฮนี่ใส่ประโยชน์จังไดอิหยังจังไดนะครับ เด้อพ่อใหญ่หนวดก็เพิ่งมาเจอ พร้อมๆกับท่านผู้ชมนี่แหละครับ ก็เลยมาแนะนำนะครับ เจ้าของสวนเพิ่นแนะนำให้นะครับ ต้องขอกราบขอบคุณเจ้าของสวนมากๆนะครับ ที่ให้พ่อใหญ่หนวดถ่ายทำ โดยที่บ่คิด ค่าอีหยังใดๆทั้งสิ้นนะครับ สุดยอดนะครับ แถมยังให้พ่อใหญ่หนวด สิไปลกบักทั่วดินนะครับ เด้อเดี๋ยวพบกันใหม่ ในตอนหน้านะครับสำหรับตอน ภูพานเฮนะครับ เด้อต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เด้อสวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ